แม่น้ำหนึ่งลั่น งวดนี้ปังแน่นอน เลขธูปปู่3ตัวมาแล้ว แม่น้ำหนึ่งภิรดา นักให้แนวทางเลขเด็ดคนดังในโซเชียล ได้โพสต์ก่อนวันหวยออกว่า สกิลไม่สบาย คุณหมอให้แอดมิท ไม่มีเลขอาจารย์นะคะ อาจารย์บอกตัวเลขเดิมเลย โดยก่อนหน้านี้แม่น้ำหนึ่งได้ออกมาให้แนวทางเลขเด็ด งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2565 โดยงวดนี้แม่น้ำหนึ่งบอกว่าฟันไปเลยเลข 4 ลั่นมาล้านเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่งวดที่แล้วฟันตรงๆเฮกันมาแล้ว งวดนี้ให้เลขเด็ด2ตัวได้แก่ 49 40 90 และเลข3ตัวเม็ดเดียวให้เลข 490 ล่าสุดแม่น้ำหนึ่งก็ได้ไลฟ์สดจุดธูปปู่ประกาศด้วยว่ารัฐบาลไทยงวดนี้ปังแน่นอน โดยไลฟ์สดไปเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม แล้วอีก 2 วันรวยแน่นอน โดยปล่อยลงกลุ่มให้กับสมาชิก VIP โดยธูปปู่งวดนี้ได้แก่หมายเลข 567 ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ